คอหักก่อนดูคอขาดด้วย
ครับมาเที่ยวชมบรรยากาศนะครับที่ คำชะโนดนะครับ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับบรรยากาศ เย็นสบายนะครับนี่ครับ ขอโชคขอลาภ นะครับ โชคขอลาภหมดหนี้หมดสิน นะครับ บรรยากาศเย็นสบาย นะครับต้นไม้ร่มใหญ่ร่มรื่นดี นะครับ
ที่นี่มี
บรรยากาศเย็นสบายนะครับ บรรยากาศเย็นสบายดีนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คนมาเยอะแยะนะครับ เป็นวันหยุดด้วยนะครับคนพี่น้องประชาชนก็เลยมาเยอะกันนะครับวันนี้นะครับ มาขอโชคขอลาภขอพร รอสักครู่นะครับกำลังมานะครับ โอ้ไปไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆลูก บรรยากาศเย็นสบายนะครับ ชิวๆนะครับวันนี้นะโอ้ต้นไม้ใหญ่เลยต้นมะเดื่อได้นี่เห็นไหมลูกนี่
ทางตันเหรอเนี่ย ทางต้นอะไรไม่รู้
ต้นมะเดื่อกินกับไอ้ เจียวบองนะนี่นะเห็นไหมกินกับเจียวบองอร่อยมากเลยครับต้นมะเดื่อเป็นเกาะนะครับนี่เป็นเกาะ
บ่แซ่บเลย
กลางน้ำนะครับ นี่ต้นมะเดื่อใหญ่นะครับอย่าอย่าอย่าทำลูกอย่าทำอย่าทำอ่าอย่าทำ อย่าไปทำลูกอนุรักษ์ไว้นะครับต้นมะเดื่อ ต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ ไม่ได้จับสักทีนะครับลูบๆคำๆก่อน เผื่อ ลูบๆคำๆเผื่อเห็นอะไร เอาเฮ้ย ซูม ตาดีลายตา นะครับเห็นอะไรครับใช้วิจารณญาณเอานะครับ ซูมแล้ว เดินไปเรื่อยๆนะครับมีสะพานไม้เดิน อ้อมเกาะนะครับ เดินอ้อมเกาะ นะครับสะพานไม้เดินอ้อมเกาะนะครับกำลังเดินตามมานะครับ เขาทำสะพานไม้ให้เดิน รอบเกาะคำชะโนดนะครับเพื่อชมบรรยากาศ นะครับ เย็นสบายดี นะครับ ได้ขอพรได้ มาสักการะปู่ศรีสุโธแล้วนะครับ จิตใจก็ชื่นบานนะครับแจ่มใสนะครับมีความสุขนะครับ ตาม ความเชื่อความศรัทธาของคนไทยนะครับ ครับ ต้นมะเดื่อยักษ์ นะครับ ป่าไม้ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับเยอะครับวันนี้นะครับ มาพร้อมกันเยอะไปครับเดินรอบๆไปเรื่อยๆลูก
ปิดสคริปต์ปิดสคริปต์พ่อปิดสคริปต์
แล้วก็ไปทางออก อ่าไปเรื่อยๆลูกชมบรรยากาศให้
พ่อเหยียบพ่อเหยียบผลไม้อย่างเดียว
ให้คนไม่มาเขาเห็นเนาะบรรยากาศเป็นยังไงเนาะคนไม่ได้มาจะได้เห็นไง แบบ exclusive ไงแบบ exclusive
แต่คน แต่อยากแต่ว่าอยากพังต้นตอนรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่วัด
แบบ exclusive
ที่นี่รู้แล้วไม่ใช่วัดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นป่า
เออก็วัดป่าไงก็วัดป่าไง
เป็นป่าช้า มีแต่เพื่อนอะไรไม่รู้
เกาะไงเป็นเกาะ
ก็มันก็ล่อไม่แค่สองตัว ไม่มีไม่มีสักตัวแต่ต้นไม้อะไรไม่รู้
เกาะ
ไม่สามารถเดินได้อะตรง
นี่ ต้นชะโนดเขาเรียกว่าต้นชะโนด เป็นสกุลเดียวกันกับต้นตาล แต่คนละสปีชีส์สกุลเดียวกันต้นชะโนด เขาเรียกว่าป่าชะโนด
ใช่โอเคไม่เป็นไรถ้าอยากผลไม้ เห็น
ค่อยๆเดินระวังตกสะพานเด้อ ต้นมะเดื่อ
เบิ่งคนละอย่างกันทั้งหมดกติ
ไปค่อยๆเดินไปลูกไป ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไประวังระวัง ระวังระวัง อืม ระวังปิดเอ้ย บรรยากาศร่มรื่นนะครับเย็นสบายนะครับ เต็มไปด้วยต้นชะโนดนะครับในป่านะครับ ส่วนใหญ่เป็นต้นชะโนดนะครับ Exclusive ครับโอเคครับสำหรับนี้ก็ นะครับ